All right, lads, let's get it done.
อ่ะผู้โชคดีครับ
Enemy dropping into the A O.
มาสอง
Sank 'em.
เฮ้ย ทันไหมวะเนี่ย ยิงดอกแรก นี่แน่ ไม่ แอบเป็นงั้นนะ เสียงอะไร อ่าฟ้าตวัดลงมา ไม่ต้องลงพื้นครับ แค่ลอยอยู่บนนานจะยิงขึ้นไปหา เฮ้ย นี่ไง ลองเดี๋ยวอีกตัวเห็น เฮ้ยอันนี้ไม่บอด แกกล้าฮะ ไอ้หนุ่มเสื้อเขียวนี่ แตกเลย มาอีกแล้วเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยดีจะเป็นบอท ไปซื้อ airdrop ดีกว่า มาแล้วสะดวกค่า นี่ เซตปืนยอดนิยม เมตานี้ครับ ไปสแกนหาคนดีกว่า
To the A O.
นี่ไงผู้โชคดี รอแป๊บ อยู่ข้างบนแน่เลยป่ะ ขึ้นไปดูไหม น่ะน่ะ ไปสลิงขึ้นไป จ้าเอเอาอีกสองคนเลย เอามันตัวก่อนนะ วิชามาระเบิดควัน คอมโบกับสโคปจับคอมลอสนี่ หาเอา ไหนวะ เห็นแว็บนี่หว่า อี เอานั่นนี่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  แกอยู่ หนีไปไหนเพื่อน แตกเลยครับ อืม อ่ะ ยิงกันอีก
Gas is closing in.
ขึ้นมีหอคอยดีกว่า เอาเฮ้ยทำอย่างนั้นทำไมเฮ้ย มึงอีกเลย กูวางระเบิดผิด เซ็งไง ไม่เป็นไรเดี๋ยววาง ระเบิดเห็บหมาแทนก็ได้ หลอนเลยเนี่ยรั่วเลย วางระเบิดเห็บหมาไว้ก่อน ใครขึ้นมาก็ระวังนะจ๊ะ ไหนใครคือผู้โชคดีนั่นไง เฮ้ยแสดง ปิ้วนี่ ปิ้วนี่แตก เฮ้ยคาดีว่ะเอาเรื่อง
Gas is closing in.
อืม ไปไหนละ โอ้แหลมเว้ย มาฝั่งนี้ปะวะเดี๋ยวไม่ใช่พวกมาข้างหลังนี่หาเลย จะว่าไปคาคาก็สวยดีนะเนี่ยอืม ไปไหนกันหมดวะเนี่ยอยากยิงคนแล้วเนี่ย เห็นบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยคิดเหมือนมี ไปก่อนไปก่อน
Hostile mortar strike incoming.
เฮ้ยฮาเคียสังเกต อยู่ฝั่งซ้าย รอแป๊บ เอาเฮ้ยดีไม่โดนจรวด ดีออกมาจากตรงนั้นก่อนไม่งั้น ขึ้นไป
Gas inbound. Safe zone relocated.
ต้องอยู่ข้างบนนี่แหละ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยยา โอ้ยเกือบแตก นี่กดผิดไปโดนนอนนะเนี่ย โคตรโชคดีเลย เอาเว้ยเหลือตัวเดียวแล้วเว้ย ไหนไหนไหน เอ้ยนั่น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 ใครคิดสังเกต อืม แกกล้าลองดีกับฉันนะเอาคาไปแดก นี่
Gas inbound. Safe zone relocated. That's a win. Proper job.
เซตปืนเมตาเรื่องแม่